เป่าเทียนอย่างเดียวนะ
ก่อนวันฮาโลวีนนะคะ
อ่า ไปดูข่าวต่อไปดีกว่า
อะไร นี่เอาใจติ่งนะคะ
นี่ไง
เพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสฮิตติดชาร์ตโลกมากเมื่อวานวิ่งล่อออกงานนะคะ
ครับผม
ก็น้องกัปตันแล้วก็น้องไว้นะคะไม่ใช่กัปตันที่เป็นเด็กนักเรียนนะคะ
นี่ กัปตันเยอะทีใช่ไหมฮะ
จาก Love Sick ค่ะ
อ๋อฮะ
เป็นซีรีส์สุดฮอตนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนคนก็กรี๊ดกร๊าดแฟนคลับเยอะมาก
ครับ
เรียกได้ว่าที่ไหนที่นางไปนะคะ ก็เหมือนแบบมีเมฆปอกเกาะคุมอะปอก
เป็นเหมือนเหมือนเหมือน
ปกคลุมอะค่ะ
เหมือนเป็นแม่เหล็ก
เมฆแบบวืดไปนะคะ พอสักพักพอไม่สัมภาษณ์นางนางก็ไปวืดนะคะ
อ่า
มีหลายคู่จิ้นนะคะ Love Sick ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่านะคะ ปีที่แล้วฮอร์โมนนี่โด่งดังนะคะ แล้วก็สร้างคู่จิ้นชายรักชายชอบชาย
อ่าภูกับทีฮะ
ภูกับทีค่ะ คราวนี้นะคะ ก็เป็นกัปตันกับน้องไว้นะคะ ให้ทายว่าใครเป็นตัวจริงกับตัวปลอมค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยว
ใครเป็นจริงกับใครเป็นปลอมอุ้ย
มีมีเป็นจริงด้วยเหรอ อ่า
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ
<laughs> อ่าครับ
คือแต่ว่าเขาก็เป็นกระแสคู่จิ้นด้วยแหละค่ะ เพราะในเรื่องเขาเล่นเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็แอบชอบกันค่ะ
อ๋อ ครับผม
นะจะเป็นยังไงกันบ้างเราจะจิ้นจะฟินขนาดไหนรวมไปถึงฮาโลวีนกุ๊กกุ๊กกูแบบนี้นะคะ จะไปเที่ยวหลอกใครหรือเปล่านะคะ คู่จิ้นนะคะ
อ่า
กัปตันคนที่ผมสั้นนี่ชื่อกัปตันนะคะ คนที่ผมยาวชื่อไว้แล้วก็พี่ไว้นี่ก็จะประสบอุบัติเหตุตลอดไปเดินเตะนู่นเตะนี่นะคะไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ออกงานคู่สักเท่าไหร่
ครับ อืม เนี่ยเขาก็ดูแลกันไงคู่นี้
โอ้ยไฟช็อต ไม่เกี่ยวใช่ไหมอ่ะเออออกอากาศจริงๆคงไม่
เออ เอาแล้ว
ผีเนาะ
ผี
เนี่ยนะคะที่ฉันแบบเอาไม้กางเขนมาแล้วนะคะ เตรียมไว้เลยอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวผมเตรียมกระเทียมมาด้วยครับคล้องคอ แล้วพอ
อย่าเตรียมกระเทยนะกลัว
เออกระเทยเตรียมแล้วอยู่นี่ <laughs> กระเทยอยู่ข้างหน้าไม่ต้องเตรียมอยู่ตรงนี้แล้ว
สงสัยจะได้มีศพแล้วล่ะค่ะทีมงานนะคะ
ครับผม <laughs>
ขอมีดขวาน
นี่ คนดูเขารอนี่น้องกัปตันอยู่
ฉันไม่ให้ดูละ
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นสิ
อ๋อเหรอคะมีดแทงหลังเอาทีมงานขอเอาเพลงที่แอนอังคณีแอนอังคณาทีมดีด้วยนะคะเอาใจรุ่นคุณแม่บ้านนิดนึง
อ่า อ่าครับ
อ่ะแต่ตอนนี้ไปเอาใจวัยเด็กก่อนเลยนะคะ ไปดูกัปตันแล้วก็ไวท์ Love Sick ค่ะ สวัสดีค่ะ รู้ยังฮาโลวีนแล้ว
เย่
พรุ่งนี้ครับเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> สามเอ็ดสามเอ็ด
สามเอ็ดเออ
ใครอ่ะ
ใครไม่ใครไม่รู้อ่ะ โอ้ยโอ้
อันนี้ใครครับ
ย
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
<laughs> แน่นอน
ค่ะแต่วันนี้มารับรางวัลเนาะ
ก็เป็นตัวแทนของพี่กระต่ายครับมารับรางวัลนะครับ
นั่นก็คือรางวัล
เป็นกระต่ายเออเป็นผลโหวตในทางโซเชียลครับเพจนี้ดังที่สุดครับ
ก็ตายพี่กระต่าย
พี่กระต่าย The J Rabbit นะครับผม
เออนี่ไง ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เป็นไงคะที่เราแบบฮอตมากแล้วคนก็แบบ ร่วมแฟนคลับแน่นมาก
ก็รู้สึกดีใจมากครับผมก็แบบ
รู้สึกดีใจมากครับ
ได้เจอผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน แล้วก็มีแฟนคลับคอยให้กำลังใจตลอดนะครับ
ไว้ก็ดีใจครับที่ได้เจอแฟนคลับทุกคนแล้วก็เจอผู้ใหญ่หลายๆท่านแล้วก็เจอพวกพี่ดาราที่
นี่อะไร
หล่อๆสวยๆอะไรเงี้ยเราก็เจอก็ ตกใจเขิน
ค่ะ นี่วันก่อนคนนี้ชอบมาริโอ
ใช่
ไอ้ก็ชอบเขามาริโอ
เออไว้ชอบใครอ่ะ
พี่มาริโอครับ
จริงเหรอทำไมใจตรงกันอ่ะ
เขาก๊อปปี้ไว้
เกิดมา
อะไรนะ
กัปตันเขาชอบตามไว้
ตอนแรกตอนแรกจะบอกว่าเกิดมาคู่กันอะไรแบบนี้มาก๊อปปี้ไปบ๊ายบายแล้ว
ฟันเหล็กก็เหมือนกันด้วย
ใช่
เมื่อไหร่แต่งคะ
หึ
อืม <laughs> ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นยังเด็กอยู่เด็กอยู่
สรุปจะแต่งจริง
เฮ้ย
เออ
ก็แต่งอะ
แต่งอะไร
แต่งนะไม่รู้
ฮะ
เขาแซวเล่น หมายถึงว่าอาจจะมีแบบแต่งบทประพันธ์เพิ่มในซีซั่นสอง
กัปตันไม่คิดว่าแต่งงานนะครับ
อืม
เออเห็นไหมคิดลึกอ่ะ
โอเคผมผิดเองแหละ
ใช่ไหม อ่ะซีซั่นสอง
ก็รอที่จะกำลังรอที่ผู้ผู้กำกับอยู่ครับว่าจะถ่ายตอนไหนเริ่มถ่ายตอนไหนครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
นี่ก็บาง
วิ่งเล่น
ไปงานออกงานต่าง
ดูดาราไปก่อน
ก็ตอนนี้ก็ออกงานบ่อยเหมือนกันครับผมก็รับงานแบบโปรโมทแล้วก็มีถ่ายแบบถ่ายนิตยสารนะครับ
กินกันไปนะคะแล้วก็แฟนๆบรรดาติ่งทั้งหลายก็อย่าลืมติดตามชมรายการสถานีทีวีพูด้วยนะคะเราก็จะไปคอยตามติดมาให้ดูค่ะ
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ
ติ่งจริงๆวันอาทิตย์ตอนเช้า
ใช่ แจ๊กกะลีต้าวาไรตี้นะคะก็คุณอยากให้พี่แจ๊กกะลีนไป
ครับ